แบบผมก็จะจ้างอีกครับ
ครับก็ ขอให้ ท่านผู้กองเทิดพงศ์นะครับผู้ที่รักษาความสงบในงานในครั้งนี้นะครับกล่าวกับไทบ้านจักหน่อยนะครับ
ครับกราบนมัสการพระเดชพระคุณเจ้านะครับและก็ คณะกรรมการหมู่บ้านทุกส่วนทุกฝ่ายนะครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนครับกับผมเองร้อยตำรวจเอกเทิดศักดิ์ระดาวันนะครับนำชุดของตชดอยู่หนองคายนะครับมาซอยดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยในการเบิ่งหมอลำในคืนนี้นะครับในส่วนหนึ่งก็มีส่วนของตำรวจภูธร นะครับสภ.เวียงคุกและก็ส่วนของกู้ภัย หลายๆส่วนดูแลซอยกันนะครับที่จริงก็อยากให้มวล นะครับวัยรุ่นต่างบ้านต่างถิ่นที่มาเที่ยวงานมวลใดแต่อย่าสร้างปัญหากันเพิ่นบอกว่าหอดย่ามเล่นเล่นสหายมันมวลหอดย่ามกวนกวนสายมันคุณ กวนคุณแล้วซิ่วกุ้งห่างสิง้อมเพิ่นว่านะครับคันผู้ใดสร้างเงื่อนไขสร้างปัญหาผู้ใดเป็นคนเปิดหมู่ก่อนรับรองว่ามื้อนี้บ่ได้อยู่ดีนะครับฝากไว้ส่ำนี้ครับ
ครับกับบ่มีหยังหลายนะครับครับกับ ครับกับเสร็จพิธีแล้วนะครับครับผมก็ขอ กล่าวกับแขกที่มาเที่ยวงานในคืนนี้นะครับ ว่าทางวัดและคณะกรรมการอยากให้งานมันราบรื่นมื้อนี้ก็มีงานสะดุดแดจักนิดหน่อยเพราะว่ามันเป็นงาน หลายๆอย่างแม้กระทั่งการบวงสรวงและยัง การตั้งเวทีก็ ก็เนิ่นออกมาก็เลยขออภัยแขกท่านที่มาเที่ยวในมื้อนี้นะครับครับ ทางวัดได้ตั้งกติกาไว้ว่า ถ้าผู้ใดชกต่อยกันนะครับ ถ้าเจ้าหน้าที่จับได้ ทุกทุกคนนะครับต้องซอยคาหมอลำทางวัดครึ่งหนึ่งนะครับ พอใจบ่ครับ ครับอันนี้คือเป็นกติกานะครับทุกคน ต้องทำกติกาให้ได้นะครับ ถ้ามีการชกต่อยกันนะครับถ้าเจ้าหน้าที่เพิ่นจับได้ ต้องซอยคาหมอลำทางวัดครึ่งหนึ่งนะครับครับ ก็ผมก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับก็มื้อนี้ก็ให้จงมีทุกความสุขนะครับ
เท่านั้นเราพ่อใหญ่
ครับทีมงานการแสดงลูกหลานชาวคณะรัตนศิลป์อินตาเทราชขอกราบขอบพระคุณนะครับคุณพ่อ ผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านเวียงคุกท่านประธานรองประธานสภานะครับคุณพ่อสุริยานะครับพร้อมทั้งท่านผู้นำคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติกับเวทีรัตนศิลป์อินตาเทราชในโอกาสนี้ก่อนที่พี่น้องสิได้พบและสัมผัสการแสดงนะครับด้านหน้าเวทีกับทีมงานรัตนศิลป์อินตาเทราชนั้นนะครับก็คงจะแม่นาทีของพลังนุ่มรอรัตนศิลป์อินตาเทราชนะครับแดนเซอร์นุ่มรอทีสิได้เป็นสะพานบุญเนาะครับเนาะนะครับด้วยสารสายทานศรัทธาน้ำใจพี่น้องปองไปของเฮานะครับ ครับท่านผู้ใหญ่อนันต์กามพรนะครับเด้อขอบบุญขอบคุณหลายๆท่านผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นพ่อบ้านสะพานเมืองถือว่าท่านเป็นผู้มีบุญบารมีนะครับที่เปี่ยมล้นนะครับได้รับเกียรตินะครับให้เป็นผู้นำนะครับเพิ่นจังคอยมอบความเคารพไว้เหนือเสื้อใจให้เป็นผู้นำนะครับนั่นคือบุญของเพิ่นที่ได้รับนะครับเกียรติจากพี่น้องเฮานะครับมอบหน้าที่เป็นผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นเป็นผู้บ้านสะพานเมืองนะครับบ้านเวียงคุกของหมู่เฮาในโอกาสนี้ลูกๆรัตนศิลป์อินตาเทราชนะครับขอเป็นสะพานบุญนะครับด้วยพลังบุญศรัทธาของพี่น้องชาวบ้านเวียงคุกทุกหลังคาเฮือนนะครับพร้อมทั้งบุญบารมีพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อพระครูพระอาจารย์ผู้สืบพระศาสนาลูกขององค์พระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พี่น้องสาธุชนชาวพุทธได้เพิ่งบารมีได้มาทำบุญกินท่านสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะครับบุญพเวเทศมหาชาติและพิธีบวงสรวงสมโภชอนุสาวรีย์เจ้ามื่นกลางโฮงนะครับเจ้าเมืองเวียงคุกนะครับในโอกาสคำขึ้นมือนี้เป็นบุญเป็นกุศลน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานบ่ได้แพ้ใส่กระเป๋าเจ้าของแม้แต่บาทหนึ่งสลึงเดียวนะครับทุกบาททุกสตางค์นะครับเป็นพลังบุญพลังใจให้กับพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเป็นพลังบุญพลังใจกับพี่น้องชาวบ้านเวียงคุกนะครับเป็นมงคลนะครับกับบุญกับกุศลรวมกันต่อยอดบุญยอดกุศลนำกันในขณะนี้โอกาสนี้ขอน้อมจิตอธิษฐานถึงคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่เคารพกราบไหว้บูชานะครับพร้อมทั้งหลวงพ่อพระไสยพระสุขพระเสริมนะครับครูจังหวัดหนองคายของหมู่เฮานะครับพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองบุญบารมีอนุสาวรีย์เจ้าหมื่นกลางหงเจ้าเมืองเวียงคุกนะครับบรรพบุรุษพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทพยดาทุกพงท่านที่ปกปักรักษาวัดยอดแก้วนี่เด้อได้โปรดดลบันดาลประท่านพ่อในพี่น้องผู้ตั้งใจมาเอาบุญในคืนนี้เหตุบุญแล้วให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเหตุบุญแล้วให้พี่น้องบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่อยากบ่ขัดสนจนใจต่อไปอีกเด้อให้เป็นมหาเศรษฐีมั่งมีเงินล้านให้ลำลำรวยรวยงวดสีมา นะครับวันที่สิบหกเมษายนนี่ให้ถือลอตเตอรี่แล้ววันที่หนึ่งก็รัตนศิลป์เด้อสาธุเฮียบอกได้เงินเทวดามาใส่ให้ได้โศกทางสวรรค์นะครับลำรวยลำรวยหอบเอาบุญเอากุศลเอาคุณงามความดีไปสู่ครอบครัวของพี่น้องทุกท่านให้ปักกุ้มซุมเย็นเหตุบ่สมพ่อใดไก่ได้เหตุบ่สมพ่อมีไก่ห่างให้มีให้ลำลำรวยรวยสุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อด้วยอำนาจบุญกุศลคุณงามความดีที่พี่น้องตั้งใจกระทำบำเพ็ญมาไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ปุริตฉัตรเบื้องหลังจนถึงค่ำคืนวันนี้ปัจจุบันณโอกาสนี้ขอบุญกุศลคุณงามความดีศรัทธาที่พี่น้องยึดมั่นเชื่อมั่นในองค์พระศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมตตาธรรมค้ำจุนโลกาค้ำจุนชีวิตอินทรีย์ของพี่น้องทุกท่านให้ปักกุ้มซุมเย็นไปเบิดสุขูสุคนด้วยอานิสงส์แห่งการทำบุญกินทานเทพเจ้าเหล่าเทวดาที่ปกปักรักษาวัดว่าอารามภูมิเทวดารุกขเทวดาที่อยู่ตามต้นไม้ทุกต้นได้โปรดอนุโมทนาสาธุการกับกุศลผลบุญกินทานของพี่น้องที่ได้เจ้าต่อยอดบุญยอดกุศลกับพลังนุ่มรอรัตนศิลป์ได้เป็นสะพานบุญมักลาบักค่ำยานาบูดเด้อลูกเด้อแมนสีฮ้อนปันใดเกาดเอาเด้อลูกคำแพงเอ่ยยิ้มใส่พอใส่แม่ถือกระแปงล่ะกะทำบุญเด้อครับเด้อทำบุญเด้อครับเด้อยานาบูดนาบึงเด้อลูกเด้อยิ้มไปน้ำพร้อมเออนั่นละดีหลาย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 นะครับพี่น้องเพื่อนยังคอยสิใจบุญใจกุศลน้ำจังสิเย็นน้ำนะครับเอ่อความแข็งความขาก็ขออภัยเป็นยางหองใหญ่เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมเด้อพี่น้องเด้อลูกเต่าเล่าหลานเดินไปให้ฮอดให้ถ้วยถึงเด้อคำแพงเด้อไปถึงพี่น้องเฮาสุขูสุคนเพิ่นสิน้อยใจเพิ่นสิเสียใจผู้ขาอยากท่านอยู่มันคือบ่มาทางนี้เพิ่นสิว่าไปให้ถึงบักทุขูสุคนเด้อลูกเด้อคำแพงอีพอเอ้ยเออดีหลายลูกนั่นละเออป่าเป็นสะพานบุญสะพานใจพี่น้องของเฮานะครับบนเวทีรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับตอนนี้ทีมงานช่างไฟก็กำลังเก็บเกี่ยวเป็นบางส่วนนิดๆหน่อยๆเพื่อความพร้อมนะครับให้สมบูรณ์ที่สุดกับทีมงานการแสดงรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับนำความสุขมอบสู่พี่น้องด้วยศรัทธาน้ำใจของพี่น้องเฮาที่ได้มาต่อยอดบุญยอดกุศลเป็นบุญเป็นกุศลนำกันในคำขึ้นมือนี้นะครับให้มีแต่ความสุขความเจริญทุกทั่วหน้ากันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักบนเวทีรัตนศิลป์อินตาไทยราชนะครับจากนะครับผู้ร่วมสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยนะครับเป็นผู้สปอนเซอร์หลักกับทีมงานรัตนศิลป์ตาไทยราชในโอกาสนี้ก็นะครับขอเชิญลงสู่จอ แอล อี ดี ของพวกเราได้เลยครับน้องดิว จัดมา
สัมผัสความนัวได้ทุกจาน จัดจ้านทุกเมนู กับปลาร้าคุณนายบ้านนาพานัว เนื้อปลาเน้นๆทุกขวด อร่อยได้ทุกภาค สะอาดปลอดภัย ได้มาตรฐานการผลิตมีอย.น้ำปลาร้าปรุงรสแซ่บยกซดแซ่บนัวคู่ครัวไทย ใครทำก็อร่อย คุณนายบ้านนา แหล่งเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ชื่อนี้ที่ใครๆก็รู้จักของดีต้องมีติดบ้าน น้ำปลาร้าคุณนายบ้านนาพานัว สนใจสั่งซื้อติดต่อทางเพจคุณนายบ้านนาพานัวปลาร้าปรุงรสโทรหรือไลน์ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า ห้า แปด ห้า แปด ห้า
ทีมงานการแสดงลูกหลานชาวคณะรัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ทุกชีวิตขอน้อมจิตอธิษฐานถึงคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ตลอดทั้งองค์พระธาตุพระนมที่ศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีหลวงพ่อพระครูพระอาจารย์วัดยอดแก้วด้วยความเคารพศรัทธาพร้อมจิตทิพย์กายทิพย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ลูกหลานกราบไหว้บูชา รวมไปถึงทวยเทพทุกพระองค์ท่าน องค์พระศิวเทพ พระพรหม พระนารายณ์ พระวิษณุ พระกฤษณะ พระพิฆเนศ พระแม่อุมาเทวี พระแม่สุรัสวดี ตลอดทั้งเหล่าทวยเทพทุกพระองค์ และพระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี พระแม่คงคา มหานาที พระยานาคคนทัน เจ้าบ้านผ่านเมือง เจ้าภูเจ้าผา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าบึง ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา เทวดาฟ้าดิน อินพรหมยมยักษ์ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระยายมราช นายนิรยบาล พลังเหนือโลก เหนือจักรวาล ขอได้โปรดอภิบาลดลบันดาล ให้การแสดงของทีมงานลูกหลานชาวคณะ รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ทำการแสดงในค่ำคืนนี้จงเป็นที่สนุกสนาน เป็นที่ประทับจิตประทับใจญาติพี่น้องที่รักเคารพทุกท่าน ที่มาเอาบุญเอากุศลร่วมกันในคืนนี้มีความสุขทุกท่วนหน้า แคล้วคลาดปลอดภัย จากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน อย่าขัดสนจนใจต่อไปอีกแล้ว ขอให้พี่น้องทุกท่าน สุขกายสุขใจ เย็นกายเย็นใจ มีความสุขทุกทุกท่าน รวยรวยรวยทุกทุกคนด้วยเถิดสาธุ ศรัทธาสามัคคีหมอลำดีคือรัตนศิลป์ชัยโยชัยโยชัยโย
เจ็ดสิบหกปีสืบสานสร้าง นำแปลทางบรมครูปูอินตา พ่อบุญถือแม่ชวรา น้อมนำผ้าสืบสานไว้ ให้คงมันคู่อีสาน ให้คงมันถิ่นอีสาน รัตนศิลป์อินตาไทยราช
ลูกหลานคนกราบน้อมย่อมือกล่าววอนหากราบถึงองค์พระสัมมา พุทธองค์ให้มากู ให้มาปกมาหุ่มให้บุญน้ำคำซอย กาบผู้บุญท่านตาลูกหลานข้าละวานอมให้มาพร้อมรักษา ปู่อินตาผู้เลิศลำ หมอลำใหญ่ในตำนานเป็นครูบาอาจารย์ผู้สั่งสอนหมอลำไว้ หลายสมัยมาแล้วเดิมดาตั้งกอ ลูกขอกาวอนขอให้ซื้อเสียงลูกเต้าหลานน้อยให้โด่งดัง หลายวาลาสัวคังตั้งแต่ปู่สอนมาปู่อินตาผู้ลือยศให้ซื้อดังคงฟ้า พอบุญถือลูกไส้ลา รัตนศิลป์อินตารักษาไว้ให้จำจือ ให้คนใดสาลือสั่งวาดลำบันพอให้มูลเข้าลูกบ่ลืม ให้เสียงดังตึมตึม เท่าทั่วจักรวาลในสงสารโลกาให้โลกลือถือยอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้าขอย่อมือน้อมวอนวานตานก้าวขอขามาแทบเท่าทุนขึ้นใส่หัว
วันวันต่างกาวขอกมาแทบเท่าทุนขึ้นใส่หัว
ลูกตัวลาคนสาลือการเป็นตำนานมาดนสืบสานหมอลำไว้
ลูกทัวลาคนสาลือค้านเป็นตำนานมาโดด สิสอนให้คนไหลมาเบิ่งทำนองพื้นแต่เขาคนเว้าสาลือ
ที่สอนให้คนไหลมาเบิ่งทำน้องพื้นแต่เขา สาลือ
ดังอือข้าวก่อนมีหลายตั้งขึ้นมาหลายกัน
ดังอือก้าวก่อน หลายคณะแต่
แตกสารเอาไว้ เฮ้เอ้เอ้ ถัดไปหลายปีปรับเปลี่ยนทำนองใหม่มาเรียนรุ่นใหม่ก็เข้ามาเดินโค้งไปตามยุคเสน่หารุ่นสู่รุ่นเข้ามาเป็นทำนองผสมเพลงดนตรีบรรเลงขับกล่อมแอคคอเรียนเสียงทองยืดไปยืดมากีตาร์เบสพวกเราก็หวนหากลองชุดนี้เข้ามาก็เป็นแซกโซโฟน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คนไหลเข้ามาฟังหุ่มเบิงไหลทำนองของเอาหันเจ้าใส่แขนสุดแสนโลกเราเปลี่ยนใหม่หาจังหวะไวไวร้อนร้อนแรงแรงสมัยนี้มีทั้งจอและแสงไฟว่าวีแพงแพงจอใหญ่ตาการตาการไปนาสิสูญพันเหลือบอพันบอกโง่ไว้โคสิสูญถิ่นเป่าได้น้องและอายของเก่าประเพณีทำนองดีอินตา ปู่ย่าเฮา รักษาไว้เออเออ เออ อย่าเฝ้าเท่าง่ายเด้อพี่น้องเด้อ บุญปีใดก็ได้มาฟังลำจังสี่สุปีสุปีเด้อครับ ให้มวลมวลน้ำกันจนตลอดสอดแจ้งครับพี่น้อง เออ
เต้ยพม่าลำขวัญเต้ยพม่าลำขวัญน้องขอชักชวนพี่ออกมาย้อนลุกขึ้นมา ลำฟ้อนหลวงพ่อเกสรดอกบัวยกมือขึ้นบนหัวกล่าวถึงพ่ออินตาลูกกราบถวายบูชาขอกล่าวขึ้นมาน้อมนำ การล้ำทำนองเดิมเก่าผู้อินตาเฮาเพิ่นได้สอนสั่งอย่ามาฟังละมานั่งไกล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 ตั้งใจห่าวย้อนใส่แค้นน้ำเกี่ยวน้ำแอนบอกแค้นย้อนใส่เพิ่นเอาไว้ไวทั้งเด้งทั้งหอนผู้ฟังอ่อนซ่อนจะลืมบ้านจะลืมบ้าน มาเถิดมาเถิดตะวันมาเถิดมาเถิดตะวันมาฟ้อนนานยกซ้ายยกขวายกไหล่ยกแขนขึ้นมา ยกไหล่ยกแขนขึ้นมาอยากคิ้วเลี้ยวตาทำท่ากวนกวนพ่อแม่เนื้อนวลเป็นตาสอ สลอนมือจกทางไต สลอนมือจกทางไตสอดมาทางในวังต้อยวังแย่มือกระแดเดมาแบบนี้ผู้ชายป่าเจ้ายาเดมาลงโพยบักหายไปทั่วบักกอกใส่หัวให้ตายในเดบักกอกใส่หัวให้ตายเด ให้ตาย เด
เออ เฮ้เฮ้ มาห่อนคักแค่นออากาศเออ มันนายอากาศบ้านเฮาพี่น้อง ใจยังห่อนน้ำเด้อพี่น้องโอ้ ขอบคุณครับ มาแล้ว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 
พลังหนุ่มสาวชาวอีสานรุ่นใหม่ลองจิตร่วมใจยิ่งใหญ่ด้วยผลงานอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานสืบสานตำนาน รัตนศิลป์อินตา รัตนศิลป์อินตาไทยยาลาลูกหลานนักปราชญ์จากเมืองขอนแก่นถิ่นอีสานบ้านดอกพุธเสียงแคนกำลังใจที่เนืองแน่น ขอบคุณแฟนๆด้วยใจ ชาติไทยอย่าให้ใครรุกรานเหนือใต้อีสานพี่น้องกันหนึ่งเดียวสร้างสังคมสามัคคีกลมเกลียวฮักปันปันข้าวเหนียวชาติเดียวคือชาติไทยส่งเสริมวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ช่วยกันรักษาไว้ หมอลำผู้ไทยที่อีสานหนุ่มสาวเยาวชนรุ่นใหม่มุ่งหวังตั้งใจคือกำไรด้วยผลงานฝากแน่เด้อจำไว้แน่สิลูกหลานหมอลำอีสาน รัตนศิลป์อินตา
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ มาดามขอให้รวยๆเด้อสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับ
ชาติไทยอย่าให้ใครรุกรานเหนือใต้อีสานพี่น้องกันหนึ่งเดียวสร้างสังคมสามัคคีกลมเกลียวฮักมันปันข้าวเหนียวชาติเดียวคือชาติไทยส่งเสริมวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ช่วยกันรักษาไว้ หมอลำมวยไทยอีสานหนุ่มสาวเยาวชนรุ่นใหม่มุ่งหวังตั้งใจคือกำไรได้ผลงานฝากแน่เด้อจำไว้แน่สิลูกหลานฝ
ากไว้แน่ศิลปินอีสานผู้เป็นที่กล่าวขานรัตนศิลป์อินตา รัตนศิลป์อินตา รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์ขอให้มีความสุขหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณมากๆครับ อ้าว
เจ็ดสิบหก ปีที่สร้างสรรค์ผลงานสู่สายตาพี่น้องแฟนๆขอบคุณทุกความรักขอบคุณทุกความเมตตาพระคุณนี้ไม่มีลืมวันนี้ขอนำพาพี่น้องแฟนๆทุกท่านมาพบกับคอนเสิร์ต เจ็ดสิบหก ปีรัตนศิลป์ The Fine Dining Show สู้เขาหนุ่มสาวอาราเร่ เอ้า โยโย่ที่รักโยโย่ ไม่ยื้อไม่ยื้อเอ้า ยิ้มหวานหวานที่รักยิ้มหวานหวาน เสีย